สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับคุณครูจันทาบุญพืชอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยนะคะ นักเรียนคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการดำเนินชีวิตของคนในอดีตกันนะคะ ในอดีต สมัยปู่ย่าตายาย คนส่วนใหญ่มักตั้งบ้านเรือน อยู่ใกล้กับแม่น้ำหรือแหล่งน้ำ และเดินทางโดยใช้เรือเป็นพาหนะ ชุมชนที่อาศัยอยู่จะมีสภาพแวดล้อมที่ดี มีแม่น้ำลำคลองใสสะอาด มีพื้นที่เพาะปลูกที่อุดมสมบูรณ์ และมีอากาศที่บริสุทธิ์ การดำรงชีวิต พึ่งพาธรรมชาติกันนะคะ นักเรียนคะ ในอดีตนั้น วิถีชีวิตของคนไทย จะผูกพันอยู่กับแม่น้ำ หากน้ำเข้าไม่ถึงพื้นที่ใด ชาวบ้านก็จะช่วยกันขุดคลอง เพื่อให้มีน้ำไหลผ่าน เนื่องจากสะดวกในการเดินทางทางเรือ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าในกรุงเทพของเราจะมีแม่น้ำลำคลองมากมาย ที่ยังมีอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ และยังมีบ้านเรือนที่สร้างอยู่ริมแม่น้ำอยู่บ้างนะคะ นักเรียนคะ มาดูลักษณะการสร้างบ้านในอดีตกันบ้างนะคะ การสร้างบ้านในอดีตส่วนมากจะสร้างไว้เพื่ออยู่อาศัย ลักษณะเป็นบ้านไม้เรือนไทย ยกใต้ถุนสูงเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และช่วยป้องกันน้ำท่วม จะปลูกบ้านใกล้ๆกันในญาติพี่น้อง แยกเป็นสัดส่วน แต่ยังมีความใกล้ชิดกันอยู่นะคะ ในอดีตนะคะนักเรียน ในอดีต คนส่วนใหญ่ นิยมนำสิ่งใกล้ตัวมาประดิษฐ์ เครื่องมือเครื่องใช้ เพื่ออำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตนะคะ ชาวนา ใช้วัว ควายในการไถนา ใช้เรือพาย ใช้เกวียนในการเดินทาง ใช้ใบบัวห่อข้าว ใช้จดหมายติดต่อสื่อสารกันนะคะ นักเรียนคะ สังคมไทยในอดีต ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ ทำสวน มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับธรรมชาติ อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อให้สามารถทำการเพาะปลูก และเลี้ยงสัตว์ ผู้คนอยู่รวมกันเพื่อความปลอดภัย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาชีพเกษตรกรรม ต้องใช้แรงงานมาก เป็นการทำนา ทำสวน ทำให้ชาวบ้านต่างช่วยเหลือกันทำงานนะคะ ทำให้เกิดความสนิทสนมสามัคคีกัน สร้างความมีน้ำใจให้เกิดในชุมชน มาดูการละเล่นของคนในอดีตกันบ้างนะคะ การละเล่นของสมัยปู่ย่าตายาย เล่นม้าก้านกล้วย หมู่บ้านของคนไทยในอดีต จะปลูกต้นกล้วย จึงถูกนำมาใช้ประโยชน์หลายๆอย่าง ใบตองของต้นกล้วย นอกจากทำใบสีห่ออาหาร สามารถนำมาเป็นอาหารสัตว์ได้อีก เด็กๆจะเล่นม้าก้านกล้วย เล่นกระโดดเชือก เล่นมอญซ่อนผ้า ขี่ม้าส่งเมือง กระต่ายขาเดียว สร้างความสามัคคีในหมู่เด็กๆในสมัยอดีตกันนะคะ เรามาดูเครื่องใช้ในอดีตกันบ้างนะคะ เครื่องใช้ในอดีต สมัยก่อน ยังไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้า การรีดผ้า จะใช้เตารีด เตาถ่าน คือการเผาถ่านให้เป็นสีแดง แล้วใช้คีบเหล็กคีบใส่เตาจนเต็ม ปิดฝาเตาทิ้งไว้ให้ร้อนและนำไปรีดนะคะ หม้อดินสำหรับหุงข้าว เป็นภาชนะที่คนไทยใช้หุงต้มในอดีตนะคะ ชนบทที่ห่างไกลจากไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึง และยังใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง หม้อดินจึงมีความสำคัญในการหุงหาอาหาร การแต่งกายจะนำวัสดุจากธรรมชาติที่มีอยู่ในท้องถิ่น เช่น ไหม ฝ้าย ทำเครื่องนุ่งห่ม นำก้านมะพร้าวทำไม้กวาด นำไม้ไผ่มาสานเป็นตะกร้า กระจาด เสื่อสานจากวัสดุที่มีในท้องถิ่น เช่น กก กระจูด การติดต่อสื่อสารของคนในอดีต จะใช้เวลานาน เนื่องจากการคมนาคม คือการเดินทางไม่สะดวกสบาย ยังไม่มีเครื่องมือสื่อสาร โดยการเขียนจดหมายกว่าผู้รับจะได้รับก็ล่าช้า การใช้เกวียนเป็นพาหนะในการเดินทางนะคะ เคลื่อนที่โดยใช้แรงงานสัตว์ เช่น วัว ควาย ลากไปนะคะ แสงสว่างในเวลากลางคืนจะใช้ตะเกียง ตะเกียงจะใช้น้ำมันก๊าซ จึงใช้ตะเกียงจุดให้แสงสว่างนะคะ การรับประทานอาหาร ส่วนใหญ่เป็นอาหารที่ปรุงเอง หาได้จากชุมชน กุ้ง หอย ปู ปลา ได้จากแม่น้ำ พืชผักสวนครัวปลูกกินเอง ปลอดภัยจากสารพิษนะคะ สมัยปู่ย่าตายาย เวลาจะคิดเลขจะใช้ลูกคิด โทรศัพท์จะใช้โทรศัพท์แบบหมุน ใช้เครื่องพิมพ์ดีดนะคะ นักเรียนคะ เรามาดูนะคะว่าคนในสมัยก่อน ผู้คนไม่มีมาก ถนนเป็นถนนดินลูกรัง ดินลูกรังคือดินที่มีชั้นลูกรัง หรือเศษหินกรวดเกิดขึ้นหนาแน่น ดินชนิดนี้จะเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของต้นพืชนะคะ เพราะลักษณะของดินจะมีกรวดปน ทำให้ขาดความชุ่มชื้น ซึ่งดินลูกรังจะพบมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยนะคะ ช่วงกิจกรรมท้ายบทเรียนกันนะคะ เรามาช่วยกันตอบคำถามกันนะคะนักเรียน ข้อหนึ่ง อาชีพหลักของคนไทยคืออาชีพอะไรคะ ตอบพร้อมๆกันนะคะ คุณครูจะให้สัญญาณนะคะ คุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ได้ยังคะ ได้และตอบเลยนะคะ ทำนาค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสอง การดำรงชีวิตของคนสมัยปู่ย่าตายาย ผูกพันอยู่กับสิ่งใดคะนักเรียน ให้เวลานะคะ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ ธรรมชาติค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสาม สมัยอดีตใช้พาหนะอะไรบรรทุกสิ่งของคะนักเรียน ช่วยกันคิดนะคะ คุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ เกวียนค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อสี่ การละเล่นสมัยปู่ย่าตายายเล่นอะไรบ้างคะ นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ เล่นม้าก้านกล้วย กระโดดเชือก มอญซ่อนผ้า ขี่ม้าส่งเมืองค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อห้า สมัยอดีตใช้หม้ออะไรในการหุงข้าวคะ ได้หรือยังคะ คุณครูนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ หม้อดินค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อหก สมัยอดีต ก้านมะพร้าวนำมาทำอะไรบ้างคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ ไม้กวาดค่ะ เก่งมากค่ะ ข้อเจ็ดนะคะ เหตุใดคนในอดีตจึงปลูกบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำ ช่วยกันคิดนะคะนักเรียน คุณครูจับเวลานะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ ทำการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ ใช้ในการอุปโภคบริโภคครับ เก่งมากค่ะ ข้อแปด เหตุใดป่าไม้ในสมัยก่อนจึงมีความอุดมสมบูรณ์คะนักเรียน ให้เวลาคิดนะคะ ได้แล้วยังคะ คุณครูจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ จำนวนประชากรมีน้อย มีการอนุรักษ์ป่าไม้ครับ เก่งมากค่ะ ข้อเก้า เมื่อก่อนเรายังไม่มีไฟฟ้าใช้ แสงสว่างในเวลากลางคืน เราใช้อะไรคะนักเรียนที่ให้แสงสว่าง คุณครูให้เวลานักเรียนคิดนะคะ ครูจับเวลานะคะ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลาแล้วนะคะ ตอบเลยค่ะ ตะเกียงน้ำมันก๊าซครับ เก่งมากค่ะ ข้อสิบ ในอดีตคนส่วนใหญ่ประกอบอาหาร โดยใช้สิ่งของเครื่องใช้ใดคะ ครูให้เวลานะคะ จับเวลาเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตอบเลยค่ะ เตาถ่านครับ เก่งมากค่ะ นักเรียนคะ เรามาสรุปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องการดำเนินชีวิตของคนในอดีตกันนะคะ การดำรงชีวิตของคนในอดีต จะพึ่งพาธรรมชาติเป็นหลัก เพราะคนส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำนา ทำสวน ทำไร่ สภาพสิ่งแวดล้อมอุดมสมบูรณ์ ผู้คนต่างพึ่งพาอาศัยกัน ช่วยเหลือกัน มีความรักความสามัคคี อยู่ร่วมกันแบบพี่น้อง มลพิษทางอากาศ ทางน้ำ และทางเสียงไม่มี ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ อากาศบริสุทธิ์ เพราะผู้คนในอดีตให้ความร่วมมือ ในการรักษาสิ่งแวดล้อม นักเรียนคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมส่งใบกิจกรรมคุณครูนะคะ ตามวันเวลาที่โรงเรียนกำหนดให้ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ